นุ่มนวล สงบ อยากมีเงินใช้ตลอดชีวิต ฟังคลิปนี้ คุณเคยรู้สึกวิตกกังวลเวลาดูยอดเงินในบัญชีธนาคารไหม เคยตื่นมาตอนกลางดึก แล้วคิดว่าเงินจะพอใช้จนแก่ไหม หรือเคยกลัวว่าถ้าเจ็บป่วย แล้วเงินจะไม่พอรักษาไหม ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ สถิติล่าสุดจากธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่า คนไทย 7 ใน 10 คนมีหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์ และ 8 ใน 10 คนไม่มีเงินออมเพียงพอสำหรับการเกษียณ น่ากลัวไหมครับตัวเลขนี้ แต่วันนี้ผมจะมาแชร์ความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตการเงินของคุณไปตลอดกาล ผมได้ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลาหลายปี ได้วิเคราะห์พฤติกรรมของคนที่หลุดพ้นจากปัญหาการเงินและกลายเป็นคนรวย และพบว่ามีหลักการสำคัญที่พวกเขาใช้เหมือนกันทั้งหมด ลองคิดดูสิครับ ทำไมคนที่เงินเดือนเท่ากัน บางคนสามารถสะสมความมั่งคั่งได้ แต่บางคนกลับมีหนี้สินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความแตกต่างนี้ไม่ได้อยู่ที่เงินเดือน แต่อยู่ที่วิธีคิดและการกระทำครับ หลักการแรกที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณคือการเปลี่ยนความคิดจากคนจนเป็นคนรวย ลองถามตัวเองดูสิครับ เวลาคุณได้เงินมา คุณคิดอะไรก่อน คิดว่าจะซื้ออะไรดี หรือคิดว่าจะเอาไปลงทุนที่ไหนดี คนจนจะคิดถึงการใช้จ่ายก่อน แต่คนรวยจะคิดถึงการสร้างรายได้เพิ่มก่อน ยกตัวอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับโลก ตอนอายุ 11 ขวบ เขาซื้อหุ้นเป็นครั้งแรก เมื่อเพื่อนๆใช้เงินซื้อขนมและของเล่น เขากลับเลือกที่จะลงทุน ณ วันนี้เขามีทรัพย์สินมากกว่า 3 ล้านล้านบาท การเปลี่ยนความคิดนี้เองที่ทำให้เขาร่ำรวยได้ แล้วคุณล่ะครับ เวลาได้เงินมา คุณคิดอะไรก่อน ลองบอกกันในคอมเมนต์สิ หลักการที่ 2 คือการสร้างรายได้หลายทาง รู้ไหมครับว่าคนรวยโดยเฉลี่ยมีรายได้จากแหล่งที่มากกว่า 6 แหล่ง ส่วนคนทั่วไปมีแค่1แหล่งคือเงินเดือนจากการทำงาน ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าคุณมีรายได้ 7 ทาง แล้วสักทางหนึ่งมีปัญหา คุณยังมีอีก 6 ทางที่จะช่วยพยุงคุณไว้ได้ ดูตัวอย่างโรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก ท่านมีรายได้จากการเขียนหนังสือ การสอน การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนหุ้น ธุรกิจค้าขาย และอื่นๆ อีกมากมาย เมื่อบางธุรกิจขาดทุน ธุรกิจอื่นก็ยังทำกำไร ทำให้ท่านมีเงินใช้อย่างต่อเนื่อง การสร้างรายได้หลายทางไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ เริ่มจากสิ่งที่คุณถนัด หรือสิ่งที่คุณชอบทำ ถ้าคุณเก่งทำอาหาร ลองขายอาหารออนไลน์ ถ้าคุณเก่งภาษาอังกฤษ ลองสอนออนไลน์ ถ้าคุณมีรถยนต์ ลองขับรถแท็กซี่ในเวลาว่าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าทำทุกอย่างพร้อมกัน เริ่มจากการสร้างรายได้เสริมทางเดียวให้ประสบความสำเร็จก่อน แล้วค่อยขยายไปทางอื่น การทำหลายอย่างพร้อมกันโดยไม่มีประสบการณ์ มักจะทำให้เสียเวลาและเงินทุกอย่าง หลักการที่ 3 คือการลงทุนในตัวเอง ลองคิดดูสิครับ สิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกคืออะไร ใช่แล้วครับ คือความรู้และทักษะของเราเอง เพราะมีใครสามารถเอาไปได้ และมันจะสร้างรายได้ให้เราตลอดชีวิต บิล เกตส์ผู้ก่อตั้ง Microsoft ท่านเคยพูดไว้ว่า หากคุณเกิดมาในครอบครัวยากจน นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่หากคุณตายไปแล้วยังยากจน นั่นคือความผิดของคุณ ท่านใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แม้ในปัจจุบันที่ร่ำรวยแล้ว ท่านก็ยังคงเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การลงทุนในตัวเองไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากครับ คุณสามารถเริ่มจากการอ่านหนังสือ ดูคอร์สออนไลน์ฟรี หรือเรียนรู้จาก YouTube สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ ถ้าคุณใช้เวลาแค่วันละ 30 นาทีในการเรียนรู้ ใน 1 ปีคุณจะได้ความรู้มากกว่า 180 ชั่วโมง ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณใช้เวลา 180 ชั่วโมงเรียนการลงทุน คุณจะเก่งแค่ไหน ถ้าคุณใช้เวลา 180 ชั่วโมงเรียนการขาย คุณจะสามารถขายอะไรก็ได้ ถ้าคุณใช้เวลา 180 ชั่วโมงเรียนการสร้างธุรกิจออนไลน์ คุณจะสามารถสร้างรายได้จากอินเทอร์เน็ตได้ แล้วคุณล่ะครับ คุณกำลังลงทุนในตัวเองด้านไหนบ้าง ลองแชร์กันในคอมเมนต์ดู หลักการที่ 4 คือการเริ่มต้นลงทุน ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของคนไทยคือการเก็บเงินไว้ในบัญชีธนาคาร หรือซื้อประกันแบบเก็บเงิน คิดว่าปลอดภัย แต่ความจริงแล้วเงินคุณกำลังเสื่อมค่าทุกวันเพราะเงินเฟ้อ ในปี 2023 อัตราเงินเฟ้อของไทยประมาณ 1.23%ส่วนดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารประมาณ 0.5%หมายความว่าเงินคุณลดค่าไปปีละ 0.73%ถ้าคุณมีเงิน 100,000 บาท ใน 10 ปี เงินคุณจะเหลือมูลค่าเท่ากับ 93,000 บาทเท่านั้น แต่ถ้าคุณลงทุนใน Set Index ซึ่งเป็นดัชนีหุ้นไทย ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 8%ต่อปี เงิน 100,000 บาทใน 10 ปี จะกลายเป็น 216,000 บาท ความแตกต่างระหว่างการเก็บเงินกับการลงทุนคือ 123,000 บาทในเวลาเพียง 10 ปี ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณลงทุนต่อเนื่อง 30 ปี ความแตกต่างจะมหาศาลแค่ไหน วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ว่า กฎข้อแรกของการลงทุนคือ อย่าขาดทุน กฎข้อที่ 2 คือ อย่าลืมกฎข้อแรก การลงทุนที่ปลอดภัยที่สุดคือการลงทุนในดัชนีหุ้น หรือ Index Fund เพราะคุณจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยของตลาดทั้งหมด การลงทุนในดัชนีหุ้นไม่ต้องมีความรู้เฉพาะมาก ไม่ต้องเลือกหุ้นตัวใดตัวหนึ่ง เพียงแค่ลงทุนต่อเนื่องทุกเดือน และอดทนรอผลในระยะยาว คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ หลักการที่ 5 คือการจัดการความเสี่ยง รู้ไหมครับว่าสาเหตุที่คนจนที่สุดของการล้มละลายทางการเงินไม่ได้เกิดจากการลงทุนผิดพลาด แต่เกิดจากเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง เช่น การเจ็บป่วย การสูญเสียงาน หรือภัยพิบัติต่างๆ สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้ง Apple แม้เขาจะร่ำรวยมหาศาล แต่เมื่อเขาป่วยเป็นมะเร็ง ค่ารักษาก็สูงมาก หากเขาไม่มีเงินเพียงพอ การรักษาอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร การมีเงินในยามเจ็บป่วยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากครับ การจัดการความเสี่ยงมีหลายวิธี วิธีแรกคือการมีเงินสำรองฉุกเฉิน ควรมีเงินสำรองเท่ากับค่าใช้จ่าย 6-12 เดือน วิธีที่ 2 คือการซื้อประกันชีวิตและประกันสุขภาพ วิธีที่ 3 คือการกระจายความเสี่ยง ไม่ใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว การซื้อประกันไม่ใช่การลงทุน แต่เป็นการซื้อความคุ้มครอง ควรเลือกประกันแบบ Term Life ที่มีความคุ้มครองสูงแต่เบี้ยถูก ไม่ควรซื้อประกันแบบเก็บเงินที่ให้ผลตอบแทนต่ำ การกระจายการลงทุนหมายถึงการลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภท เช่นหุ้น พันธบัตร ทอง อสังหาริมทรัพย์ และอื่น ๆ เพื่อลดความเสี่ยงจากการที่สินทรัพย์ชนิดใดชนิดหนึ่งลดลง หลักการที่ 6 คือการใช้พลังดอกเบี้ยทบต้น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยเรียกดอกเบี้ยทบต้นว่าปาฏิหาริย์ที่ 8 ของโลก ผู้ที่เข้าใจจะได้รับประโยชน์ ผู้ที่ไม่เข้าใจจะต้องจ่าย ลองดูตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าคุณลงทุน 1,000 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ย 8%ต่อปี ใน 10 ปีแรกคุณจะได้เงิน 183,000 บาท แต่ถ้าคุณลงทุนต่อไปอีก 10 ปี โดยยังคุณลงทุนเดือนละ 1,000 บาท เงินของคุณจะกลายเป็น 549,000 บาท สังเกตไหมครับ ในช่วง 10 ปีหลัง คุณลงทุนเพิ่มแค่ 120,000 บาท แต่เงินเพิ่มขึ้น 366,000 บาท เพราะเงินที่คุณลงทุนในช่วงแรกได้สร้างผลตอบแทนต่อไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณควรเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุน้อย ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยทบต้นมาก การเริ่มลงทุนตอนอายุ 25 กับ 35 ต่างกันแค่ 10 ปี แต่ผลลัพธ์ตอนอายุ 65 จะต่างกันหลายล้านบาท คุณอายุเท่าไหร่แล้วครับ ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้น คอมเมนต์มาบอกกันเลย หลักการที่ 7 คือการวางแผนการเงินระยะยาว คนส่วนใหญ่วางแผนการเงินแค่เดือนต่อเดือนหรือปีต่อปี แต่คนรวยวางแผนการเงิน 10 ปี 20 ปี หรือแม้กระทั่งตลอดชีวิต เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon เคยบอกว่า เขาคิดแผนธุรกิจ 10 ปีข้างหน้า ในขณะที่คู่แข่งคิดแค่ไตรมาสต่อไป การคิดระยะยาวทำให้เขาสามารถทำการตัดสินใจที่ดีกว่า และสร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่ง การวางแผนการเงินระยะยาวเริ่มจากการตั้งเป้าหมาย คุณอยากมีเงินเท่าไหร่ตอนอายุ 40 50 60 ปี คุณอยากเกษียณอายุเท่าไหร่ คุณอยากมีค่าใช้จ่ายหลังเกษียณเท่าไหร่ต่อเดือน เมื่อมีเป้าหมายชัดเจนแล้ว คุณจะรู้ว่าต้องออมและลงทุนเท่าไหร่ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากมีเงิน 10 ล้านบาทตอนอายุ 60 ปี และตอนนี้คุณอายุ 30 ปี คุณมีเวลา 30 ปี ถ้าคุณลงทุนดอกเบี้ย 8%ต่อปี คุณต้องลงทุนเดือนละประมาณ 8,827 บาท ฟังดูเป็นเงินจำนวนมากไหมครับ แต่ถ้าคุณเพิ่มรายได้ปีละ 5%และเพิ่มการลงทุนตามสัดส่วน การลงทุนเดือนละ 8,827 บาทจะไม่ยากเกินไป
หลักการที่ 8 คือเลียนแบบคนรวย ถ้าคุณอยากจะร่ำรวย ให้ไปเรียนรู้จากคนที่ร่ำรวยแล้ว อย่าไปเรียนรู้จากคนที่ยังจนอยู่ แม้ว่าเขาจะเป็นคนใกล้ชิดกับคุณก็ตาม ที่ภายในบางช้าง นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เขาเคยบอกว่า เขาไม่เคยรับคำแนะนำเรื่องเงินจากคนที่ไม่มีเงิน และไม่เคยรับคำแนะนำเรื่องธุรกิจจากคนที่ไม่เคยทำธุรกิจ เขาเลียนแบบคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว จึงทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ การเลียนแบบคนรวยไม่ได้หมายถึงการลอกเลียนแบบ แต่หมายถึงการเรียนรู้หลักการและวิธีคิดของเขา คุณสามารถเรียนรู้ได้จากหนังสือ พอดแคสต์ สัมมนา หรือการติดตามข่าวสารของเขา ข้อสำคัญคืออย่าเอาคำแนะนำจากทุกคน เลือกเฟ้นให้ดี เอาคำแนะนำจากคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ เท่านั้น สุดท้าย หลักการที่ 9 คือการเริ่มต้นวันนี้ คุณรู้ไหมครับว่าวันที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้คือ 20 ปีที่แล้ว วันที่ดีอันดับ 2 คือวันนี้ เป็นการเปรียบเทียบที่เหมาะสมกับการเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่ง หลายคนผัดวันประกันพรุ่ง รอให้มีเงินมากกว่านี้ รอให้มีเวลาว่าง รอให้ตลาดดีขึ้น แต่ความจริงแล้วเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นคือตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าคุณมีเงินแค่ 500 บาทต่อเดือน ก็เริ่มจาก 500 ถ้าคุณมี 1,000 บาท ก็เริ่มจาก 1,000 บาท สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้น ไม่ใช่จำนวนเงิน เพราะเมื่อคุณเริ่มต้นแล้วคุณจะเรียนรู้และปรับปรุงไปเรื่อยๆ ลีกาชัง เศรษฐีอันดับหนึ่งของเอเชีย